ตอบโจทย์วันนี้ประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยผ่านสายตาของท่านทูตประเทศอังกฤษประจำประเทศไทยนะคะท่านทูตมาร์คเคนค่ะในฐานะที่เป็นผู้ติดตามการเมืองไทยพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะสถานการณ์การเมืองไทยที่เป็นอยู่อย่างนี้อาจจะเกิดคำถามว่าท่าทีของกลุ่มประเทศตะวันตกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐสหภาพยุโรปอังกฤษออสเตรเลียซึ่งดูจะมีท่าทีกดดันกับไทยแตกต่างจากจีนหรือว่ากลุ่มประเทศ Asean ตรงนี้จะส่งผลต่อการประเมินความสัมพันธ์การทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างตะวันตกกับไทยอย่างไรวันนี้คุยกับท่านทูตมาร์คเคนค่ะสวัสดีค่ะท่านทูตคะ
สวัสดีครับ
เกือบ2 เดือนแล้วนะคะท่านทูตกับการที่คสช.มีรัฐประหารเข้ามาปกครองประเทศเข้ามายึดอำนาจ สำหรับท่านทูต ขณะนี้ดีขึ้นหรือแย่ลงคะสำหรับสถานการณ์ในไทย
ก็2 เดือนที่แล้วรัฐประหารเกิดขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นก็ประชาคมโลกแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ และช่วงนี้เรากำลังรออยู่ดูก็สถานการณ์จะพัฒนาต่อไปอย่างไรครับ
รอดูอะไรคะ
รอดูก็ในทางปฏิบัตินะครับ เพราะว่าคสช.บอกว่ากำลังจะวางแผนก็จะมีรัฐบาลมีรัฐธรรมนูญชั่วคราว จะมีรัฐบาลชั่วคราว ก็คิดว่าเราจะรอดูก็เป็นยังไงครับในทางปฏิบัตินะครับ
เริ่มได้เห็นโรดแมพออกมาแล้วคือภายในเดือนกรกฎาคมเดือนนี้คสช.บอกว่าจะมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวจะมีสภานิติบัญญัติ
ครับ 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 ครับ
มีสภาปฏิรูปน่าจะมีการเลือกตั้งตุลาคมปีหน้า
ครับ
เห็นโรดแมพที่ออกมาเป็นแบบนี้พอใจขึ้นไหมคะสบายใจขึ้นไหมคะ
ก็คิดว่าการปกครองประเทศไทยเป็นเรื่องภายในประเทศไทยนะครับ เราเป็นเพื่อนประเทศกลุ่มประเทศที่มีการระบบการปกครองอย่างเป็นประชาธิปไตยเป็นเพื่อนเพราะว่าก็เป็นประเทศที่มีการระบบ ปกครองเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ คุณอยู่กับประเทศไทยผมไม่มีหน้าที่บอกว่าโอ้ดีหรือไม่ดีก็คุณอยู่กับประเทศไทยแต่ว่า ถ้ามองในแง่ของ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยก็เราเป็นห่วงสามอย่างถ้ารัฐประหารเกิดขึ้นนะครับ เรื่องแรก
ซึ่งก็เกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้วนะครับ
สิ่งที่เป็นห่วงคืออะไรคะ
คือชอบธรรมนะครับ เรื่องของชอบธรรมก็เพราะว่าใน ประเทศที่มีระบบการปกครองอย่างเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งและหลังจากนั้นก็ รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งเป็นโอกาสเพื่อประชาชนแสดงความคิดเห็นครับ
สิ่งแรกที่เป็นห่วงคือการเลือกตั้ง
ครับ ก็ชอบธรรมนะครับ
ความชอบธรร
ชอบธรรมชอบธรรมนะครับ
มของกลุ่มคนที่เข้ามาบริหารประเทศใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ที่สองก็คือเรื่องของการตรวจสอบนะครับ เพราะว่าถ้ามีรัฐบาลทหารก็ต้องมีการตรวจสอบการตรวจสอบอยู่ที่ไหนนะ เพราะฉะนั้นก็เราเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยทั่วไปไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยแต่ว่าผมพูดแบบทั่วไปมีนักการเมือง200 ปีที่แล้วนักการเมืองคนอังกฤษชื่อ Lord Acton และเขาบอกว่า ก็อำนาจมักจะทำให้ เกิด การ ฉ้อโกงนะครับและอำนาจ
คอร์รัปชัน
ครับ corruption นะครับและอำนาจเบ็ดเสร็จ ก็ทำให้เกิดการ ฉ้อโกงอย่างเบ็ดเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมี checks and balances ใช่ไหมครับแต่
ก็คือเป็น 3ประเด็นที่เป็นห่วงกับการบริหารของคสช.ขณะนี้
ครับ และก็ที่สามคุณอยู่กับความสามารถนะครับเพราะว่า คิดว่า พวกทหารอาจจะเป็นคนดีนะ มีความสามารถในด้าน ทำงานนะก็ได้รับการฝึกในเรื่องก็ป้องกันประเทศนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการฝึกในเรื่อง จัดการเศรษฐกิจการจัดการเศรษฐกิจหรือ เรื่องแบบนั้นนะครับและก็ถ้าเราเปรียบเทียบระบบการปกครองประเทศกับระบบ ทหารก็โดยทั่วไปอังกฤษเหมือนกันนะครับระบบการตัดสินใจไม่เหมือนกันเพราะว่า ถ้าอยู่ภายในทหารบกก็มีระบบที่ทำให้ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วถ้าเราอยากมีนโยบายที่ก็มีประสิทธิภาพต้องทำให้ทุกฝ่ายมีส่วนในการสร้างนโยบายและก็ทุกฝ่ายมีโอกาสที่ท้าทายนะครับเหมือนที่อังกฤษก็ทำให้และคิดว่าสื่อมวลชนมีบทบาทที่สำคัญมากในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะท่านทูตก็น่าจะได้เห็นความพยายามในการสื่อสารของคสช.รวมถึงการเชิญทูตทหารเข้าไปชี้แจงรวมถึงโรดแมปต่างๆที่ท่านทูตก็ได้ระบุว่าเห็นรายละเอียดออกมาแล้ว
ครับ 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 ครับ
น่าจะรู้สึกว่าเริ่มที่จะมีการ check and balance มากขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าก็จะนำไปสู่การตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ
รวมถึงที่ปรึกษาต่างๆที่คสช.เชิญเข้ามาก็มีพลเรือนมีผู้ที่ได้รับการยอมรับในเชิงฝีไม้ลายมือในเชิงความสามารถ ตรงนี้ก็น่าจะได้เห็นความร่วมมือในระดับหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นทหารกลุ่มเดียวที่เข้ามาบริหารประเทศตรงนี้ได้นำมาอยู่ในการพิจารณาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยด้วยไหมคะ
ก็เราจะรอดูนะครับแต่ว่าคิดว่าก็ถ้าเราพิจารณาอย่างเป็นหลักการเหตุที่มีความหลากหลายในระบบการปกครองเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อันนั้นก็เป็นความเป็นห่วงของทางสถานทูตอังกฤษซึ่งเป็นท่าทีเดียวกับ EU ด้วยไหมคะท่านทูต
ก็เราเป็นสมาชิกของสภายุโรปนะครับและคิดว่าก็ความคิดเห็นของแต่ละประเทศที่มีระบบ การปกครองอย่างเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียสหภาพยุโรป28ประเทศนะ สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีใต้ด้วยนะครับอินโดนีเซียแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นความคิดเห็นที่ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศตะวันตกนะครับ
ท่านทูตบอกว่าติดตามสถานการณ์ในไทยมาตลอดที่เป็นห่วงก็คือ3ประเด็นหลักๆแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ดูเหมือนว่าอาจจะเริ่มมีสัญญาณที่ ดีขึ้นบ้างนะคะ ในฐานะที่บอกว่าเป็นมิตรประเทศกับไทยมา 400ปี
ครับ ครับ
พยายามที่จะเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยยังไง ในภาวะแบบนี้ที่ทหารเข้ามาดูแลประเทศ
ก็ หลายเดือนที่ผ่านมาผมได้นั่งพูดคุยกับแต่ละฝ่ายทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าอาจจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ประเทศไทย แต่ว่าก็ผมไม่ใช่คนไทยและไม่ใช่บทบาทของผม ก็กลายเป็น นักวิเคราะห์การเมืองที่ประเทศไทยเพราะว่าเราไม่อยากที่ยุ่งกับ เรื่องที่เป็นเรื่องภายในประเทศไทยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คนไทยแต่ก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากด้วยความที่เป็นเอกอัครราชทูตประเทศอังกฤษประจำประเทศไทยซึ่งแน่นอนว่าจะต้องสื่อสารไปยังรัฐบาลอังกฤษ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บทบาทของท่านทูตสำคัญมากนะคะทุกวันนี้เวลาเขียนรายงานเวลาบอกเล่าถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยจริงๆเนี่ยบอกกับทางอังกฤษว่ายังไงคะ
ก็ผมบอกเหมือนที่ผมเพิ่ง พูดคุยกับคุณณัฐว่าช่วงนี้ก็ รัฐบาลได้ แสดงความคิดเห็นที่จะ วางแผนก็ road map ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือในทางปฏิบัติจะพัฒนาต่อไปอย่างไรและก็เราจะรอดูเดือนสิงหาเดือนกันยาสถานการณ์อยู่ที่ไหนมีความเคารพสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าก็เรา ประเทศไทย ไปสู่ระบบประชาธิปไตย ปีหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้ครับเราก็พร้อมอยู่ร่วมมือกับคนไทยกับสถาบันหลายแห่งเพื่อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของอังกฤษในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมตอนที่ผมเรียนที่สถาบันพระปกเกล้าก็อาจารย์หลายคนบอกว่าก็มี ความใกล้ชิดระหว่างระบบการปกครองที่อังกฤษและก็ที่ประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับเรามีระบบประชาธิปไตย ที่มีรัฐสภาและก็ พระมหากษัตริย์ด้วยเพราะฉะนั้นก็ คิดว่าอาจจะช่วยได้ถ้าเป็นสิ่งที่ก็คนไทยชอบที่มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับประเทศอื่นๆนะครับ
หมายความว่าขณะนี้จุดยืนของรัฐบาลอังกฤษ
ครับ
รับได้เข้าใจได้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยไหมคะว่าก่อนหน้านี้ก็มีความขัดแย้งมีความรุนแรงมีการต่อสู้กันตามท้องถนนจนถึงจุดที่กองทัพต้องตัดสินใจเข้ามาทำรัฐประหารขณะนี้เข้าใจได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ผมเข้าใจว่า กองทัพบกบอกว่าก็จำเป็นที่รัฐประหารภายในระบบประชาธิปไตยก็ต้องมี นิติธรรมและนิติรัฐทำให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นโดยสันติได้แต่ว่าถ้ามีการใช้ความรุนแรงถ้ามีคนที่โทสู้กันได้บนถนนก็ต้องรับผิดชอบแปลว่าก็ต้องไพศาลนะครับต้องถูกจับ คนนั้นเพราะฉะนั้นก็ จำเป็นที่รัฐประหารเพื่อทำให้มีความ สงบเรียบร้อยภายในประเทศไทยหรือเปล่า
ตอนนี้ท่านทูตเข้าใจการอธิบายของคสช.มากน้อยแค่ไหนคะที่ระบุว่าต้องเข้ามาจัดการปัญหาเฉพาะหน้าคืนความสุขคืนความสงบให้กับประเทศไทย ตั้งหลักปัดกวาด สิ่งต่างๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านก่อนที่จะตั้งหลักนำไปสู่การเลือกตั้งคำอธิบายแบบนี้เข้าใจได้ไหม
ผมเข้าใจความคิดเห็น มุมมองของคสช.ได้นะครับแต่ว่าก็มีคนอื่นที่ไม่คิดเหมือนกันและช่วงนี้คนที่ไม่เห็นด้วยกับคสช.ก็ แสดงออกความคิดเห็นมาได้เพราะว่า การวิพากษ์วิจารณ์เหตุที่ รัฐประหารเกิดขึ้นผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมเข้าใจได้ 100% ความคิดเห็นของคสช.แต่ว่าคิดว่าทุกท องรู้ดีว่าก็มีคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยนะครับ
แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็ได้เห็นการทำโพล
อืม
การสำรวจความคิดเห็นของประชาชนคนไทยจำนวนอย่างมากเช่นเดียวกันนะคะที่บอกว่าพอใจกับการทำงานของคสช.
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม อืมอืมใช่ 80% 90%ใช่ไหมครับอืม
ในช่วงเกือบ2 เดือนที่ผ่านมา แต่ว่าท่าทีของโลกตะวันตกเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความเป็นห่วงของคนไทยนะคะที่ติดตามสถานการณ์เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่า
ครับ
ท่าทีของ EU เนี่ยออกมาแรงใช้ยาแรงกับประเทศไทยแถลงการที่ออกมา
ครับ
23 มิถุนายนที่บอกว่าจะไม่เจรจาจะไม่มีการลงนามข้อตกลงทางการค้า PAC
อืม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 
รวมถึงจะระงับการเดินทางของเจ้าหน้าที่ระดับสูง
ครับ
ตรงนี้ถือว่าแรงไปไหมคะสำหรับประเทศไทย
ก็ผมอธิบายแบบนี้นะครับก็ ครั้งที่แล้วที่รัฐประหารเกิดขึ้นก็สภาพยุโรปและประเทศอื่นๆเช่นสหรัฐมีท่าทีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ที่ ประเทศเช่นสภาพยุโรป เปลี่ยนแปลงท่าทีครั้งที่แล้วเหมือนกันนะครับและเรื่องอื่นคือ สภาพยุโรปมีหลักการทั่วไปนะที่ต้องปฏิบัติถ้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆที่ทำให้เส้น เช่น PCA เส้นสัญญากับประเทศที่ไม่มี ประชาธิปไตยบางครั้งก็ลำบากนะครับ
ขณะนี้ EU จะไม่เดินหน้าพูดคุยข้อตกลงทางการค้าหรือว่าข้อตกลงที่จะเป็นเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์กับไทยเลยใช่ไหมคะจะไม่มีการเดินหน้าอะไรเลย
มีครับมีเราไม่ได้ตัดความสัมพันธ์ระหว่างสภาพยุโรปและประเทศไทยผมอยากพูดอย่างชัดเจนก็มีความสัมพันธ์ ที่ดีระหว่างทั้งสองฝ่ายเราจะเจรจาทั่วไปกับ ก็เรื่องของการค้าเสรีนะครับแต่ว่าก็ถ้า
จะเกิดขึ้นต่อไปได้ใช่ไหมคะ FTA
FTA ใช่ไหมครับ FTA
ดูเหมือนนักธุรกิจของ EU ก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าต้องการที่จะเดินหน้า
ใช่แล้วก็เราได้พูดชัดเจนว่าความสัมพันธ์ทางการค้าลงทุนมีประโยชน์ต่อแต่ละฝ่ายนะประเทศไทยและประเทศอังกฤษประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปเพราะว่าเราอยู่ ในช่วงโลกาภิวัตน์นะครับและก็ มีการเชื่อมระหว่าง อุตสาหกรรมที่ประเทศไทยและที่สหภาพยุโรป มีนักธุรกิจที่ประเทศไทยที่ลงทุนที่สหภาพยุโรปและ นักธุรกิจ สหภาพยุโรปที่ลงทุนที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็เราต้องทำให้ความสัมพันธ์ด้านการค้าด้านลงทุนก็พัฒนาต่อไป อย่างดีเหมือนกับ ความสัมพันธ์ด้านการศึกษาด้านวัฒนธรรมแบบนั้นก็โดยทั่วไปเรามีความสัมพันธ์ที่กว้างๆนะครับและก็ทำให้เราจะพัฒนาต่อไปนะ
ถ้าจะพูดชัดๆความสัมพันธ์ทางการทูตล่ะคะขณะนี้จะบอกได้ว่าอยู่ระดับปกติไหมคะสำหรับไทยกับอังกฤษไทยกับ
ครับ
EU นะคะ
ไม่อยู่ระดับปกติเพราะว่าไม่อยู่ในสถานการณ์ปกติเราจะมีคิดว่าเราจะมีความสัมพันธ์อย่างเต็มที่อย่าง 100% ตอนที่ประเทศไทยกลับสู่ระบบประชาธิปไตยแต่ว่าไม่แปลว่าเราไม่มีความสัมพันธ์เรามีผมกำลังติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ผู้ช่วยทูตทหารของพวกเรากำลังประสานงาน อย่างใกล้ชิดกับ ทหารไทยเพราะฉะนั้นก็ไม่ทำให้ก็ผมนั่งที่นี่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะเราจะพยายามทำให้มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นทำให้เรามีความสัมพันธ์ระหว่าง ทางสองฝ่ายที่ใกล้ชิดขึ้นต่อไปเหมือนที่คุณณัฐบอกก็เรามีความสัมพันธ์ที่มานานแล้วนะครับ400 ปีแล้วนะครับ
ความสัมพันธ์ทางการทูตไม่ปกติละแต่ว่ายังเดินหน้าสานสัมพันธ์เรื่องการศึกษาเรื่องสังคมเรื่องการค้าได้
ครับ
ที่เปลี่ยนไปคือทหารแล้วก็การต่างประเทศใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของ EU หรือว่าเจ้าหน้าที่ของอังกฤษระดับรัฐมนตรีเนี่ยสามารถเดินทางมาเยือนไทยได้ไหมคะหรือว่าถูกสั่งห้ามเลยห้ามมา
ครับ ก็ช่วงนี้ไม่คิดว่าไม่จำเป็นเพราะว่าไม่มีรัฐบาลที่ประเทศไทยใช่ไหมครับเพื่อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น กันได้เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็เรามีการติดต่อทั่วไปกับสถานทูต ประเทศไทยที่กรุงลอนดอนและก็กับกระทรวงแต่ละแห่งที่นี่แต่ว่าคิดว่าในช่วงนี้ก็ไม่มีการเดินทางของพวกรัฐมนตรีครับ
จะนำไปสู่การทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างนี้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งได้ไหมคะหรือว่า หมุดที่รอหรือว่าจังหวะเวลาที่รอก็คือต้องเลือกตั้ง 2558 ไปแล้วถึงค่อยทบทวนความสัมพันธ์
ผมจะกลับพูดคุยเกี่ยวกับหลักการที่ผมเสนอ เมื่อก่อนนะครับคือเราจะรอดูสถานการณ์จะพัฒนาต่อไปอย่างไรเราจะปรับ ความคิดเห็นเราจะปรับนโยบายถ้าสถานการณ์ก็คลี่คลายดีขึ้นเราจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้นด้วยนะครับ
ตอนนี้ท่านทูตมีความพยายามที่จะสื่อสารหรือว่าหาทางที่จะคุยเพื่อขอข้อมูลเพิ่มจากหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์ไหมคะ
ก็เราไปสู่มีการติดต่อกับพวกทหารยังเป็นต่อเนื่องนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลด้วยนะครับ
หมายถึงว่าระดับ
และกระทรวงการต่างประเทศที่เป็นบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศอธิบายนโยบายของคสช.ด้วยใช่ไหมครับ
แต่ว่าตัวท่านทูตเองอยากจะพบกับพลเอกประยุทธ์ด้วยตัวเองไหมคะ
ก็ถ้าผมจะกลับประเทศอังกฤษเสาร์อาทิตย์นี้แต่ว่าหลังจากที่ผมกลับประเทศไทยถ้าจำเป็นก็ยินดีเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือจุดประสงค์คือนโยบายไม่ใช่โอ้ผมจะ ไปเจอกับคนนี้คนนั้นหรือเปล่าสิ่งที่สำคัญคือเราจะพยายามแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เราจะพยายามหา ทางออกที่ดีเพื่อทำให้ แต่ละฝ่ายก็มีความเข้าใจ กันและกันที่ดีขึ้นนะครับ
แสดงว่าเจอกันได้ถ่ายภาพร่วมกันได้ถ้าได้เจอกัน
ก็คิดว่าเจอกันได้ไม่มีปัญหาเราได้เจอหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับถ้าถ่ายรูปเราสิ่งที่สำคัญคือเนื้อหานะครับคุณณัฐ สิ่งที่สำคัญคือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลกันและก็เราจะหาโอกาสที่เราร่วมมือกัน ได้ต่อไปอย่างไรก็เราจะพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ สิทธิมนุษยชนเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ การปกครองประเทศไทยอยากจะเป็นยังไงก็คสช.จะกำลังวางแผนอย่างไรก็อังกฤษอยากที่อังกฤษให้ความช่วยเหลือหรือเปล่าก็ยินดีนะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศมิตรนะ ทำให้ก็เราต้องหาโอกาสที่ ก็ทำให้เกิดประโยชน์ ต่อแต่ละฝ่ายนะครับ
ท่านทูตยืนยันว่า อังกฤษเป็นมิตรกับไทยนะคะแต่ก็ยังมีคำถามถ้าได้เจอกับพลเอกประยุทธ์จริงๆคำถามแรกที่อยากจะถามพลเอกประยุทธ์เลยคืออะไรคะ
ครับ โอ้ ก็แล้วแต่ผมไม่รู้ผมจะเจอเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสิ่งที่สำคัญและเป็นหลักการของ การทูตใช่ไหมครับคือความเป็นส่วนตัวนะถ้าผมนั่งพูดคุยกับ พลเอกประยุทธ์แบบนี้ก็เราจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเราจะเคารพกันและกันและเราจะทำให้ก็ สร้างความเชื่อมั่นกันและกันด้วยเพราะฉะนั้นก็ผมไม่น่าจะออกอากาศเพื่อ อธิบายว่าเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องไหนคิดว่าก็ อังกฤษ ได้เสนอความคิดเห็น ได้แสดงออกความคิดเห็นและนโยบายอย่างชัดเจนเป็นการตอบสนองเหตุที่รัฐประหารเกิดขึ้นและช่วงนี้เราต้องมองหน้านะครับเราจะดูก็สถานการณ์จะพัฒนาต่อไปอย่างไรนะ
ได้เห็นภาพของผู้นำทหารสูงสุดของมาเลเซียมาเยือนไทยประเทศแรกเลยนะคะหลังจากคสช.รัฐประหารหลังจากนั้นก็ได้เห็นภาพผู้นำพม่ารวมถึงผู้นำระดับสูงของไทยก็ไปเยือนจีนไปอินเดียด้วยนะคะ ทางอังกฤษไม่กลัวว่าจะตกขบวนที่จะสานสัมพันธ์กับประเทศไทยเหรอคะ
ก็คิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอธิปไตยเหมือนประเทศอื่นๆนะครับเหมือนประเทศอังกฤษและก็ประเทศไทยมีสิทธิ์ที่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับ ประเทศหลายแห่งนะครับเป็นเรื่องที่ปกติเรื่องที่ธรรมดาว่าประเทศไทยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นพม่าเช่นจีนก็เช่นมาเลเซียนะครับแต่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สำคัญภายในกลุ่มประเทศ Asean ด้วยนะเหมือนที่คุณณัฐรู้ก็มีเศรษฐกิจอันดับสองของกลุ่มประเทศ Asean นะครับ
ใช่ค่ะยิ่งเหมือนกับว่าท่านทูตเองก็ตอกย้ำความสำคัญของไทยใน Asean แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพที่ออกมาขณะนี้ก็คือสหรัฐ ตะวันตกสหภาพยุโรปอังกฤษออสเตรเลียเนี่ยดูเหมือนจะหมางเมินและมีท่าทีที่กดดันไทยแถลงการต่างๆที่ออกมาซึ่งต่างกับประเทศ Asean ประเทศจีนหรือว่าอินเดียที่ดูมีท่าทีเป็นมิตรมากกว่าตรงนี้จะยิ่งผลักให้ไทยเนี่ยไปสานสัมพันธ์กับทางเอเชียทางจีนและอาจจะส่งผลกับสมดุลอำนาจของสหภาพยุโรปของสหรัฐในไทยไหมคะไม่กลัวเหรอคะว่า จะถูกผลักให้ห่างจากไทยมากขึ้น
ไม่กลัวครับไม่กลัวเพราะ ผมรู้อย่างดีว่าพวกนักการทูตไทยเป็นคนที่ก็มีความสามารถอย่างสูงนะครับและก็ในประวัติศาสตร์นโยบายทางประเทศของประเทศไทยก็ทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแต่ละฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนก็ประเทศยุโรปประเทศทวีปเอเชียเฉียง ตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ ในโลกนี้ ในช่วงโลกอภิวัตน์ ประเทศต้องพยายาม มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแต่ละฝ่ายนะครับ
ในความที่อังกฤษยืนยันว่าเป็นมิตรประเทศกับประเทศไทย ช่วงนี้จะพยายามทำความเข้าใจกับไทยได้มากขึ้นยังไงหรือว่า คุณจะต้องทบทวนแถลงการที่ออกมาไหมคะเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตรมากขึ้นหรือยังไงก็ยืนยันว่าจะต้องคงไว้แบบนี้
ก็ รัฐประหารเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติที่แต่ละประเทศ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แต่ว่ารัฐประหารเกิดขึ้นแล้วและก็ประเทศ แต่ละประเทศแสดงความคิดเห็นแล้วเพราะฉะนั้นก็เรา จะ ไปต่อไปนะครับเราจะ เราจะดูว่าเราช่วยประเทศไทยอย่างไรเราช่วยได้อย่างไรเพื่อทำให้ประเทศไทยก็กลับมาสู่ระบบประชาธิปไตยก็วันที่ 23 กรกฎาคมก็มีประชุม สหภาพยุโรปกับ Asean ที่บรัสเซลส์และผมแน่ใจว่าก็จะมีความการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ประเทศไทยในโอกาสนั้นนะครับ
ทุกวันนี้ท่านทูตติดตามข่าวสารการเมืองในไทยอ่านหนังสือพิมพ์ไทยหรือเปล่าคะ
ก็อ่านหนังสือพิมพ์ไทยท่องที่ก็มีเวลาพอครับเพราะผมอ่านช้านิดหน่อยแล้วก็ผมอ่านTwitter และโซเชียลมีเดียแบบนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ มีโอกาสที่ติดต่ออย่างต่อเนื่องครับ
อ่านทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะคะพอจะเข้าใจ local sentiment หรือว่าความรู้สึก
อืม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 
ของคนไทยยังไงคะเพราะว่าคนไทยก็พลั่งพลูออกมาทั้งทาง Facebook ทั้ง Twitter เนี่ย
ใช่ใช่
ท่านทูตอ่านแล้วย่อย ข้อมูลข่าวสารยังไง เข้าใจไทยยังไงคะ
ใช่ผมเข้าใจว่าก็มี ยังมีคนที่ก็สนับสนุนให้ที่รัฐประหารมีคนที่ไม่เห็นด้วย คิดว่า สิ่งที่สำคัญคือทำให้แต่ละฝ่ายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้โดยสันติทำให้ก็มีความปรองดอง แท้จริงนะครับทำให้ มีสถานการณ์ที่แต่ละฝ่ายมีส่วนร่วม ในการปฏิรูปประเทศที่จะมีต่อไปนะทำให้ก็ถ้าเป็น inclusive society ที่ยอมรับความหลากหลายในสังคมเป็นสังคมที่ก็น่าจะประสบความสำเร็จนะครับ
มองว่าถ้าทำตามโรดแมพที่ว่าได้เนี่ย น่าจะทำให้เป็นหลักประกันได้ไหมคะว่าประเทศไทยน่าจะดีขึ้น
ก็ถ้ามีกระบวนการที่แต่ละฝ่ายมีส่วนร่วมถ้ามี สถานการณ์ที่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างโดยเสรีถ้ามีบทบาทของสื่อมวลชนที่มีเสรีภาพ ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าจะมีกระบวนการปฏิรูปประเทศจริงๆที่เกี่ยวกับระบบการปกครองประเทศที่เกี่ยวกับ ก็การ ปกครองระบบรัฐสภาตุลาการก็ และรัฐบาลด้วยคิดว่าเป็นเรื่องภายในประเทศไทยและก็ไม่ใช่ธุระของ คนทางชาติบอกว่าประเทศไทยต้องทำแบบนี้แบบนั้นหรือแบบนั้นแต่ว่าคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือก็ทุกฝ่ายทุกคนก็มีส่วนร่วมใน ระบบการปกครองนะครับ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าทูตทหารบางประเทศถึงกับเสนอว่าต้องการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแต่ก็ได้รับการปฏิเสธไปแล้วนะคะ
ครับ
ข้อเสนอแบบนี้มากเกินไปหรือเปล่าสำหรับต่างชาติที่จะต้องเข้าร่วม
ผมคิดว่าอาจจะมีความเข้าใจที่ผิดในเรื่องนี้เพราะว่าแน่นอนถ้าจะมีสภาปฏิรูปประเทศเป็นเรื่องของคนไทยอาจจะแปลกที่มีคนต่างชาติที่นั่งที่โน่นก็ถ้าคสช.ยากที่เรามีส่วนก็ยินดีที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่ว่าคิดว่า ผมเรื่องนี้ผมได้ยินนะผมไม่ได้เข้าใจเต็มที่นะเพราะว่าคิดว่าแปลกที่มีคนต่างชาติที่มีส่วนในเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ก็ทุกคนจะพูดเป็นภาษาไทยนะแปลก ที่ทำให้มีฝรั่งหรือคนต่างชาติที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะครับ
สถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ทำให้ชีวิตความเป็นนักการทูตในไทยเนี่ยถือว่ายากขึ้นไหมคะเมื่อเจอสถานการณ์การเมืองไทยแบบนี้ค่ะ
ก็คิดว่าทูตมีหน้าที่ที่ เล่าให้ผู้ร่วมงานที่ลอนดอนฟังว่าสถานการณ์ที่ประเทศไทยเป็นยังไงก็ผมมีหน้าที่ก็อธิบายว่าก็ประเทศไทยเป็นยังไงระบบการปกครองที่ประเทศไทยระบบประชาธิปไตยที่ประเทศไทยไม่เหมือนประเทศอังกฤษอธิบายว่าก็ระบบประชาธิปไตยเป็นยังไงระบบอุปถัมภ์เป็นยังไงก็ความคิดเห็นของไทยในการปกครองประเทศเป็นยังไงเช่นหลักการธรรมราชาเป็นสำคัญ
ธรรมราชา
ทำไมล่ะ ธรรมราชานะครับเพราะฉะนั้นก็มีหน้าที่ นอนเพื่อ ทำให้รัฐบาลอังกฤษมีข้อมูลที่ดีทำให้ก็ เข้าใจสถานการณ์ที่ประเทศไทยได้นะครับและก็ผมมีหน้าที่ที่ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอธิบายนโยบายของรัฐบาลอังกฤษกับรัฐบาลไทยด้วยกับเพื่อนร่วมงานที่กระทรวงการต่างประเทศไทยทำให้เรามีความเข้าใจกันและกันนะทำให้ก็ผมเข้าใจว่าโอ้ความคิดเห็นของรัฐบาลไทยเป็นแบบนี้และก็ รัฐบาลไทยเข้าใจว่าก็ นโยบายของประเทศอังกฤษของสหภาพยุโรปก็เป็นแบบนี้ทำไมล่ะครับ
แสดงว่าท่านทูตก็เห็นด้วยว่าคำว่าประชาธิปไตยไม่สามารถที่จะใช้มาตรฐานเดียวไม้บรรทัดเดียว one size fits all ได้ใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละประเทศ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่ถูกต้องนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบอังกฤษกับสหรัฐกับจีนกับอินโดนีเซียกับเบลเยียม ก็มีระบบของแต่ละประเทศนะครับทำให้ก็บอกว่าทุกคนทุกประเทศทุกแห่งต้องปฏิบัติ ระบบประชาธิปไตยแบบนี้ก็ทำมาได้นะ แต่ว่ามีส่วนที่จำเป็นถ้ามีระบบประชาธิปไตยก็ต้องมีการเลือกตั้งนะเป็นส่วนที่จำเป็นอาจจะไม่พอแต่ว่าจำเป็นที่มีการเลือกตั้งจำเป็นที่ มี ระบบ มีความเคารพ หลักการนิติธรรมและนิติรัฐ ต้องทำให้ก็ คนส่วนใหญ่ภาคส่วนใหญ่เคารพสิทธิ์ของคนส่วนน้อย ทำให้ภายในรัฐสภามีการตรวจสอบมีที่แท้จริงนะมีการพิจารณาก็ยังลุกเกี่ยวกับนโยบายและร่างกฎหมายนะครับทุกเรื่องทุกเป็นขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมการเมืองของแต่ละประเทศด้วยนะครับ
ยืนยันว่าอังกฤษจะเป็นเพื่อนกับไทยต่อไปใช่ไหมคะ
ยืนยันนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นความเห็นจากท่านทูตเอกอัครราชทูตมาร์คเคนนะคะท่านทูตประเทศอังกฤษประจำประเทศไทยต่อมุมมองสถานการณ์การเมืองทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงการทหารการทูตความสัมพันธ์ทางด้านสังคมการศึกษาและมุมมองของท่านทูตต่อประเทศไทยค่ะทั้งหมดคือที่นี่ไทย PBS และตอบโจทย์สำหรับวันนี้ค่ะดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินสวัสดีค่ะ ขอบคุณท่านทูตค่ะ